ปลาดุกครับปลาดุก เอ้ยเอ้ย นี่อ้าวปลาดุกดอนมาดิพี่น้องเอ้ย แม่ สีนี่ละบาด สวัสดีครับพี่น้องผม เมื่อนี้กับพ่อกันอีกเช่นเคยครับ พ่อใหญ่โต่ยอมไว้พี่น้อง เมื่อนี้ก็จะหาอยู่หากินคือเก่าแล้วครับ ใส่เบ็ดพี่น้องใส่เบ็ดนี่ครับเบ็ด สามสิบห้าลังครับ พอใส่หลายครับ มาหอดมองแล้วครับเนี่ย ใส่เงี้ยขี่ไก่เดียนนะครับ ขี่ไก่เดียน ใส่ล้อบ้านพี่น้องมือนี้ พงแถวนี้แหละครับ มองใส่แล้วครับมองนี่ หลังแรกแหกมันนำเลยครับ มาหลุดเบิ้งน้ำกันเด้อพี่น้อง สิมันบ่ นั่งใส่เพราะปัน เออ กินปลาเด้อเบ็ดเด้อ เดี๋ยวพาพี่น้องมายามครับมาเลย แต่ว่าตอนนี้ใส่ไปสักก่อนไปลุย ไปครับพี่น้อง ค่ำแล้วครับ พยายามเบ็ดกัน หลังแหลกแหกหวานเลยครับ บ่หลอนครับบ่หลอน ใส่ละเบ็ดก็ได้ หลังนี้ก็บ่หลอนพี่น้องเดี๋ยวเห็นอยู่ครับ หัวมีปลาบ่น้อบาดพี่น้องเอ้ย เอา <laughs> ไม่ยังเลยปั๊บปั๊บกัน โอ้โห ปลาเข็งพี่น้องเอ้ย ปลาเข็งหน่อย โอ้ โอ้แต่ยังหัวแต่บัด โอ้ยปลาเข็งหน่อยพี่น้องเอ้ย เอาหลังนี้ก็ถือครับ แต่เป็นปลาเข็งหน่อยโอ้ย ตัวปลาไหม แต่ยังหัวแต่พี่น้องเลยบัด โอ้ย โอ้ย หัว คือปลาเข็งหน่อยวะเนี่ย โอ้ หาแนวใส่ก่อนใส่ยังละบัด โอ้ยตัวปลาเข็งโอ้ย โอ้ยบ่หันบ่หันตัวน้อยโพดพี่น้อง เดี๋ยวครับ โอ้ย ปล่อยซะเลย โอ้ยน้อยโพดเว้ย ปลาดุกปลาคอนไปใส่เบิด ปลาเข็งไหมครับตัวน้อยๆนึง ไปครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับ ใส่เบ็ด อุ้ยแม่แล้วแม่แล้วถือแท้ถือแท้ ไปยังไง อุ้ย ปลาข้อน้อยบ่ โอ้ย ข้อน้อยพี่น้อง จะหลุดเด้อ โอ้ย เออ ข้อน้อยเหรอพันเตาเอ้ยปลาข้อน้อย โอ้ ตัวป่าพี่น้องเอ้ย แกงแรงแกงแรงอยู่นี่ โอ้ยว่ามันสิตัวใหญ่เว้ย ปลาไม่เด้อนี่ ไป เก็บตัวน้อยซ้ำพ่อตัวใหญ่แล้ว กินเลือกอีกตั้งหากโอ้ เออ เป็นแต้มหนึ่งแล้วครับปลาคอน้อย <laughs> ได้อมแล้ว โอ้ ตัวใหญ่กับไข่ดัว ปลาไหมพี่น้องปลาไหม มันเลยตัวบ่ใหญ่ บ่มีปลาเก่าแน่นอน เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับ ตัวน้อยก็เอาตัวน้อยละ ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง บ่หลอนพี่น้อง หลังนี้ก็บ่หลอนครับ สร้าง ใส่ไว้ในสางหลังหนึ่ง โอ้ยเต็มเต็มพี่น้องเต็มเต็มบาดที่นี่ ของแท้ของแท้ปลาดุกปลาดุกปลาดุก โอ้โอ้โอ้ เห็นหมดตัวพี่น้อง จะหลุดเด้อ ปลาดุกครับปลาดุก เอ้ยเอ้ย นี่อ้าวปลาดุกดอนมาดิพี่น้องเอ้ย แม่ สีนี่ละบาด ปลาดุกเพียกปลาดุกเพียก <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน แหมปลาดุกคือเป็นสีนี่ล่ะ อืม มันแล้วมันแล้ว แม่ตัวปลาดุกกันพี่น้องเลย ปลาดุกดอนครับ <laughs> ใส่สวยๆครับใส่สวยๆ ปลาดุกดอน ว้า เป็นจะปลดยากแต่น้องบ่ ฮือ ปลาดุกคือสีนี่เนาะปัดเนาะ ห่วย โอ้ปลาดุกดอนพี่น้องเอาไปเลี้ยงทับยางนี่ไหม เฮ้ย สร้างว่าแท้ ปลาดุกดอน มาแล้วมาแล้ว เต็มสองแล้วครับ ปลาเข็งน้อยสองตัว ปลาคอน้อยตัวหนึ่ง อ่า <laughs> ปลาดุกดอน <laughs> เอ้า เดี๋ยว มา ถืออยู่ในสั่งพี่น้องเลย ได้ให้หน้าคือบ่ถือ บัดสิบ่ถือบ่ถือใส่ไว้อยู่สั่งหลังเดียวพี่น้องเลยถือซ้ำ ปลามันมักอยู่เลิกอยู่เด้นี่ ใส่ไว้สั่งหลังเดียวถือเลยพี่น้องเอ้ย ฮะ ถือเด้อ มันได้ละ นี่ ได้อมพี่น้อง ไปเรื่อยๆพี่น้องไปเรื่อยๆ บ่ร้อน หลังนี้ก็บ่ร้อนพี่น้อง เออก็ดีด้วยล่ะมันบ่ร้อนพี่น้องเอ้ย เนี่ยดินหนาวๆอยู่ หญ้าก็เริ่มหกแล้วแถวนี้ โอ้หญ้า ทุลักทุเล หลังนี้ก็บ่หล่น อ๋อ ฮะ คือเป็นใบเขาเป็น จังได๋ล่ะคือบ่ติง คันว่ามีถือปลา ปลาไหลแหละ มีตัวบ่ล่ะมีตัวบ่ คือพันเราเอาซั่น มิดอิงติ้งแท้พี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ยมีปลาอยู่ครับมีปลาเฮ้ย แม่ของเนี้ย เดี๋ยวนะครับ โอ้โหโหโห ของงาของงาพี่น้องของงา ปลาดุกตัวนี้ โอ้ ดุกอีกแล้วดุกอีกแล้ว โอ้อย่าว่าหลุดเด้อ โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ยนี่บ่หลุด เฮ้ย หลุดอยู่โคกพี่อย่าไปหลุดอยู่พุ่น เอาครับ ไปอีกแล้วพี่น้อง เตรียมสามแล้วครับนี่ ปลาดุก <laughs> ตัวนี้บดอน ตัวพี่ที่มันดอน ฮะ ปลาดุกดอนครับตัวนี้ กล้ากินบ่มันสิเลี้ยงไว้หรือบัด ตัวนี้ดำปึ๊ดเลยพี่น้องโอ้เกือบหลุดตัวนี้ไหม เกือบหลุดพี่น้องเกือบหลุด นี่ครับ ใส่สวยๆ งาม ฮะ สามแต้มแล้ว จุ่มน้ำ เออ เออคือทำไป เอาครับพี่น้องเงี้ยเดียวตัวนี้ละ เบิดแล้วเบ็ดก็ได้ ได้สามตัวครับ ปลาดุกสองตัว ปลาคอตัวหนึ่ง ปลาเข็งบ่นับดอก ปลาดุกดอนพี่น้องเอ้ย เอ๊ะปลาตัวนี้คือเป็นแปลกๆ ดอนคักดอนเนี่ยกล้ากินบ่ล่ะ
เอาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวสำนี้แหละครับ สงสัยเสียวไปเลี้ยงแล้วครับปลาดุกดอนตัวนี้บอกกล้ากินหรอก หาเพิ่นบอกเลย <laughs> มื้อเช้ามีธุระต้องไปเฮ็ดแต่เช้าครับพี่น้องบ่ได้ถ่ายเบิ่งหรอกครับยามเช้า ขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้ามาเบิ่ง เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปใส่เบิ่ง หามันมันก็นี่ พอกันไหมคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ไปเข้าบ้าน